วันนี้ยังมีอยู่ แต่ใครรู้จะเป็นเช่นไร ถ้าโลกสลายในพริบตา เมื่อยังมีลมหายใจ ก็ควรจะใช้ให้มันคุ้มค่า เพื่อวันพรุ่งนี้มันจะไม่มาอีกแล้ว ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมถ้าจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนทางท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีอยู่จะต้องพ่ายแพ้มันก็มีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าไม่สนใจ ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ฝันที่มีอยู่ อาจจะดูมันไกลเกินไป ไม่กล้าบอกใจให้ทำสักที ไกลเพียงไหน ไม่ไกลกว่าเท้าของเราอยู่ดี ไม่มีพรุ่งนี้ให้อ้างต่อไปอีกแล้วเฮ้เฮ้ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีมันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าไม่สนใจ ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป เมื่อวันเวลาเดินผ่านไปเราจะเสียดายโอกาสนั้น วันคืนที่เราปล่อยให้มันผ่านให้มันลอยลับไปในวันนี้ เราเป็นคนเลือกเอง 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 ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีมันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าไม่สนใจ ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสาย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วและมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีอยู่มันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าไม่สนใจ ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป